ตอนนี้นะครับเราอยู่กันที่หน้างานนะครับการ renovate แบบจัดหนักจัดเต็มนะครับที่คอนโดที่มีชื่อว่า Waterford นะครับ
Waterford.
ในสำเนียงต้องได้นิดนึงนะ Waterford นะครับสุขุมวิทสามสิบนะหรือว่า Waterford Diamond Tower นะครับผมต้องบอกก่อนนะครับว่าที่นี่นะมีความสนใจในการน่าลงทุนอย่างยิ่งนะครับเหตุผลเพราะว่าอะไรเนาะนะครับผมอย่างแรกเลยนะครับทำเลนะทำเลนี่คือแบบติดรถไฟฟ้านะครับผมรถไฟฟ้านี่ผ่านมานะครับเดินมานิดเดียวนะนะครับเข้ามาที่คอนโดได้แล้วเนาะนะครับแล้วก็ area เนาะนะครับอยู่ตรงบริเวณนะครับทองหล่อเอกมัยนะครับอโศกตรงนี้นี่คือแบบเรียกได้ว่าเป็น prime area มากๆเลยนะครับสำหรับอ่า location ของที่คอนโดที่ Waterford เนี่ยนะครับผมอีกอย่างหนึ่งนะครับผมถึงแม้นะว่าเป็นคอนโดที่อายุอานามนะครับสามสิบกว่าปีแล้วนะครับแต่ว่านะครับด้วย location ที่ดีนะครับทำให้มีความต้องการเช่านะครับเรียกได้ว่าสูงมากเลยนะครับตอนที่ปอเดินผ่านด้านล่างนะเฉียดฝรั่งเฉียดโอ้โหอินเดียเฉียดคนจีนนะคือเยอะมากเลยนะครับที่คอนโดที่นี่นะครับมีคือคนไทยน้อยมากเลยนะครับส่วนมากจะเป็นฝรั่งนะครับพอก็แน่ใจว่าส่วนมากน่าจะเป็นคนที่เช่าด้วยแล้วกันเนาะนะครับสำหรับหน้างานครั้งนี้เนี่ยเดี๋ยวปอพาทัวร์นิดนึงนะครับสภาพที่เห็นเนี่ยไม่ใช่สภาพที่อ่า <laughs> ดีเนาะนะจริงๆก่อนหน้านี้ป๊อปมาให้ดูแล้วคือแบบโหดมากนะครับเรียกได้ว่าจัดหนักจัดเต็มนะด้วยความที่ว่าคอนโดเนี่ยมีขนาดอายุอานามนะครับประมาณแบบสามสิบกว่าปีแล้วนะครับสามสิบห้านะถ้าจำไม่ผิดนะเพราะฉะนั้นเนี่ยการ renovate ครั้งนี้เนี่ยก็เลยโหดมากๆนะเรียกว่ารื้อออกทั้งห้องเลยนะครับทำใหม่นะครับดีกว่าอีกเนาะนะครับผมแล้วที่เห็นเนี่ยคือเรียกได้ว่าดีแล้วนะครับ <laughs> แต่เดี๋ยวมันจะดีกว่านี้แน่นอนนะยังไงก็ลองติดตามดูกันไปเรื่อยๆเดี๋ยวปอก็จะอัปเดตให้ดูในส่วนต่างๆนะครับผมอ่ะที่เราทำอะไรกันไปบ้างเนาะนะครับผมคืออันดับแรกคือเรียกว่าเคลียร์ทุกอย่างออกนะนะครับเพราะว่ามันมีเรื่องปลวกมีเรื่องอ่าเฟอร์นิเจอร์เก่าด้วยนะครับอ่าพวกอุปกรณ์ไฟฟ้าก็เก่าเนาะนะครับเดี๋ยวพาไปดูเนาะนะครับอ่าเก่าหมดเลยทุกอย่างเรียกได้ว่ารื้อออกทำใหม่เนาะนะครับตอนนี้เราอยู่ในบริเวณที่เป็นโถงนั่งเล่นนะครับมีการจัดวาง layout ก็คือเดี๋ยวจะวาง โซฟาตรงบริเวณด้านนี้นะครับแล้วก็ ส่วนนี้เนี่ยก็เป็นผนังที่เอาไว้วางทีวีละกันเนาะนะครับผม เดี๋ยวเดินมานิดนึงก่อนนะครับมืดๆนิดนึงเพราะตอนนี้ระบบไฟนี่คือเราเคลียร์นะครับตัวตู้เนี่ยเคลียร์ทำตู้ใหม่ขึ้นมาเลยนะครับเพราะว่าตู้ตู้เก่านี่ไว้ใจไม่ได้แล้วนะ เปิดประตูทางเข้าเข้ามาขวามือเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของตัวครัวนะครับบาบัมให้ดูอีกเหมือนกันครับเรียกว่าโทรมสุดๆเนาะนะครับรื้อออกนะครับทำใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับยังไม่ทำใหม่นะครับรื้อออกก่อนนะครับเดี๋ยวมีดีไซน์ pop-up ให้ดูด้วยนะครับอ่าเตรียมตัวไว้แล้วเนาะนะครับอ่าพอเข้ามาทางประตูตรงนู้นเนาะนะครับผมเราก็ทำตัวซุ้มผนังเบาขึ้นมานิดนึงเพื่อให้มันมีแบบลูกเล่นในการแบบเดินเข้าห้องนะครับรวมไปถึงตรงบริเวณนู้นด้วยเดี๋ยวไปอธิบายอีกนิดนึงนะครับผม อ่ามาในส่วนนี้ก่อนนะครับจะเป็นสองห้องนอนนะครับอันนี้จะเป็นห้องอีกห้องนอนหนึ่งซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกว่าห้องนอนเนี้ยไม่ได้เป็นห้องนอนที่ดีนักนะครับเหตุผลเพราะว่าอะไรมันไม่มีหน้าต่างนะครับผมครั้งนี้เนี่ยก็เลยทำการเหมือนแบบทุบผนังตัวนี้ใหม่นะครับแล้วก็เดี๋ยวเราทำเป็นเหมือนบานสไลด์นะครับเพื่อให้แสงเนี่ยมันส่องเข้ามาได้เนาะนะครับผมแล้วที่นี่มันจะแปลกอย่างหนึ่งคือมันจะเป็นลักษณะเหมือนตอนลึกมากๆเลยนะครับเข้าไปแบบนี้หน้าต่างเนี่ยจะมีข้างเดียวนะครับก็คือฝั่งที่อยู่ตรงข้ามปอนั่นเองนะครับเป็นหน้าต่างสำหรับห้องนั่งเล่นแล้วแล้วยังต้องใส่แสงตัวเนี้ยชูดเข้ามาในห้อง ห้องนอนที่เป็น second bedroom หรือว่าเป็น guest bedroom ด้วยนะครับผมอ่ะประมาณนี้ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเราไปดูอีกข้างนึงนะครับที่อ่าอยู่ชิดอ่านี่นะครับริมหน้าต่างนะครับเดินเข้ามาเรื่อยๆเนาะนะครับโซนนี้ก็เป็นโซน dining ต่อมาอีกทีนึงนะครับแล้วก็นี่นะครับอ่า ตรงนี้นะครับก็จะเป็นวิวนะครับวิวจริงๆเห็น อ่าแม่น้ำเจ้าพระยาด้วยนะนะครับเห็นไกลๆเนาะนะครับผมเห็นท่าเรือนะครับเห็นอะไรหลายอย่างคือวิวมันค่อนข้างจะโล่งแล้วก็สวยมากๆเลยนะครับคือเป็นก็เลยคิดว่ามันเป็นเหมือนแบบคอนโดที่มันแบบ อ่า location มันดีวิวดีตึกสูงอะไรแบบนี้ด้วยนะครับคือทำให้แบบมันมีเหมือนความต้องการในการเช่าค่อนข้างจะเยอะนะครับผมอ่ะทีนี้เราทำตัวนี้เพิ่มขึ้นมาด้วยเนาะนะครับคือต้องบอกก่อนว่าด้วยความที่มันเก่านะครับทุกอย่างแอร์เอออะไรเนี่ยมันเป็นแบบเหมือนเขาเรียกว่า ceiling type นะครับซึ่งเดี๋ยวนี้เราไม่ค่อยได้ใช้ไม่ค่อยนิยมใช้กันแล้วเนาะนะครับอ่าก็เลยทำการเปลี่ยนนะครับรื้อแล้วก็เปลี่ยนใหม่นะครับอ่าทีนี้พอเราเปลี่ยนมาเป็นแอร์ที่เป็นเหมือนแบบอ่าแขวนแขวนผนังนะครับเราก็เลยอ่าเหมือนทำลูกเล่นทำ layer เพิ่มขึ้นมาด้วยนะครับก็เลยสร้างผนังเบาตัวนี้เป็นตัวที่เอาไว้รับตัวแอร์ของเรานะครับตัวใหม่ที่เราจะติดตั้งเข้ามานะครับในขณะเดียวกันนะครับด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นอีก layer หนึ่งที่เราไว้วางพวก มาผ้าม่านหรือว่าพวกงานระบบนะที่จะต้อง shoot ไปด้านหลังอีกทีหนึ่งนะครับผมอันนี้ก็สำหรับใคร renovate คอนโดเก่าอาจจะต้องเจอเรื่องพวกนี้ค่อนข้างเยอะนะครับเราต้องคิดก่อนว่าแบบอืมแอร์จะไปทางไหนนี่คือเป็นเรื่องที่แบบอยากจะแบบเตือนไว้ก่อนเลยนะใครที่ renovate คอนโดเก่านะครับแอร์เนี่ยมันไปทางไหนนะครับหรือออกแล้วทำใหม่ในแอร์ไปทางไหนอันนี้สำคัญมากนะครับอ่ะเดี๋ยวพาเดินเข้ามาในส่วนของห้องนอนนะครับห้องนอนนะเดี๋ยวพาดูรอบๆก่อนนิดนึงเนาะนะครับ อ่าจะมีส่วนที่สามารถ access ออกไปตรงระเบียงได้นะครับแล้วก็มีตรงนี้กระจกอันนึงนะครับที่เป็นกระจกที่เป็นช่องแสงเนาะนะครับผมเราทำการเปิดตัวนี้นะครับฝ้าด้านบนเรียบร้อยแล้วนะครับเพราะว่าเมื่อก่อนมันเป็นแอร์แขวนตรงบริเวณนี้เนาะนะครับเดี๋ยวเราต้องเปลี่ยนตำแหน่งแอร์นะครับให้มาอยู่ตรงบริเวณนี้นี่นะครับตรงบริเวณนี้แทนนะครับอ่านะครับเพื่อให้อ่าเราเดินท่อเดินอะไรได้ง่ายขึ้นนะครับผมแล้วก็ในส่วนนี้นะครับก็จะเป็นห้องนอนนะนะครับห้องนอนห้องนอนเนี่ยจริงๆไม่อ่าไม่ได้ทำอะไรมากแต่ว่าเนื่องจากว่าเรา renovate ค่อนข้างเยอะแล้วก็มันจะต้องแบบประหยัดงบนิดนึงด้วยนะครับอ่า เราก็เลยเลือกที่จะใช้วิธีนี้นะครับอ่า เมื่อก่อนมันจะมีตัวตู้ตัวเก่าๆตรงบริเวณนี้นะครับเรารื้อออกนะครับอ่าแล้วก็สร้างในส่วนของตัวผนังเบาตัวเนี้ยขึ้นมานะครับอาจจะมีลูกเล่นเนี่ยเราใส่เสริมเข้าไปก็คือเป็นตัวโค้งเนาะนะครับส่วนด้านในตรงบริเวณนี้นะครับที่ทีมงานนะครับกำลัง ฉาบผนังอยู่นะครับก็เอาไว้ใส่เนี่ยตู้เสื้อผ้านะครับมีเขียนไปด้วยนะครับทีมงานเขียนไว้ตู้เสื้อผ้านะก็จะเป็นคล้ายๆกับเหมือนกับทำให้มันเป็น walk in closet ซะนะครับแล้วก็ด้านนี้อีกด้านหนึ่งนะครับก็จะเป็นนะครับ ตัวโต๊ะนะครับเครื่องแป้งนะครับที่เตรียมไว้นะครับผมเอาประมาณนี้นะครับสำหรับหน้างานการตกแต่งรีโนเวทนะครับที่ Waterford Diamond นะ Waterford นะครับ เหมือน Ford Ranger Raptor นะอ่านะครับก็ประมาณนี้ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวอัปเดตให้ดูอีกทีนึงนะครับตอนที่มันมีความคืบหน้ากว่านี้แล้วกันนะครับ เนื่องจากว่าห้องที่นี่นะครับเป็นห้องที่เป็นลักษณะแบบหน้าแคบแล้วก็ตอนลึกเข้าไปทำให้แสงเนี่ยช่องแสงมันน้อยลงแล้วก็แสงมันจะสาดเข้ามาน้อยห้องมันก็จะดูแคบครั้งนี้เราเลือกใช้เป็นสีที่เป็นโทนสว่างแบบสีขาวแบบนี้นะครับทำให้ห้องเนี่ยมันดูสว่างมากขึ้นแล้วก็เลือกใช้สไตล์ที่มีชื่อว่า Modern Classic นะครับคือเราติดคิ้วบัวเข้าไปเพื่อให้ห้องมาดูแบบมี space มากขึ้นแล้วก็ทำให้ห้องมาดูแบบน่าอยู่มากขึ้นด้วยนะครับตรงนี้เนี่ยที่ปอยืนอยู่จะเป็นในส่วนของ living room ที่เป็นตอนลึกเข้ามามันจะมีกระเป๋าตรงนี้โผล่ขึ้นมาทำให้สามารถขยายห้องนะครับนั่งเล่นให้มันดูกว้างขึ้นอีกนิดนึงนะครับเราวางโซฟาตรงบริเวณนี้ dining ตรงนี้แล้วก็มีโซนทีวีนะครับผมถัดมานะครับถ้าไล่ออกมาเนี่ยจะเห็นตรงแผงบริเวณนี้ที่ปอทำขึ้นมาเพิ่มเติมนะครับเป็นผนังเบานะครับทำเป็นซุ้มขึ้นมาทำให้ห้องมันดูเหมือนแบบมีลูกเล่นอะไรมากขึ้นแล้วก็เดินไล่ออกมาตรงนี้นะครับก็จะเป็นเหมือนโถงที่เป็นโฟเย่กว้างๆพร้อมกันกับตัวในส่วนของ kitchen นะครับที่เอาไว้ทำอาหารอาจจะเล็กๆน้อยๆเพราะว่าครั้งนี้นะครับเราเลือกเลยว่าอยากได้ผู้เช่าที่เป็นฝรั่งนะครับหรือว่าเป็นอินเดียแบบนี้ก็แบบนี้เพียงพอแล้วนะครับสำหรับการทำอาหาร cooking ของเขาเพราะจริงๆสมัยนี้เนี่ยคนที่อยู่คอนโดถ้าเป็นฝรั่งไม่ว่าจะคนไทยก็ตามเนาะอาจจะเลือกใช้บริการ Grab Line Man นะครับในการสั่งอาหารเราก็เลยคิดว่าเออทำประมาณนี้พอแล้วก็ขึ้นอยู่กับงบประมาณด้วยถ้าสมมติว่างบประมาณเยอะเราอาจจะทำมากกว่านี้ก็ได้นะครับผมอ่าเรารื้อทำใหม่เนาะนะครับอีกส่วนหนึ่งนะครับที่เราทำหลักๆเลยก็คือจะเป็นในส่วนของห้องนอนนะครับห้องนอนเล็กตรงนี้เนี่ยมันอยู่ค่อนข้างไกลกับช่องแสงพอสมควรเลยทำให้แสงเนี่ยมันสาดเข้ามาไม่ถึงพอตอนแรกเนี่ยมันเป็นเหมือนเป็นกำแพงพร้อมกันกับประตูนะครับแสงยิ่งเข้าไปไม่ได้นะครับห้องมันก็จะดูตันดูแคบแล้วก็ดูมืดดูไม่ค่อยน่าอยู่เท่าไหร่อีกอย่างนึงคือเหมือนแบบอับด้วยนะครับเราก็เลยเลือกเป็นตัวบานสไลด์ตัวนี้ขึ้นมาแทนนะครับทำเป็นบานสไลด์ทุบใหม่แล้วก็ทำบานสไลด์ตรงบริเวณนี้นะครับเพื่อให้แบบแสงเนี่ยมันเข้ามาได้ค่อนข้างจะเยอะนิดนึงนะครับ แล้วก็ในนี้ก็ยังคงใช้สีที่เป็นสีโทนสว่าง แต่ว่ามีเพิ่มลูกเล่นนิดนึงโดยการใช้แบบสีเขียวนะครับ ตัดกับสีขาวให้เป็น two-tone แบบนี้นะครับ ห้องมันก็จะดูแบบมี space มากขึ้น แล้วก็ยังดูโปร่งด้วย เนื่องจากเราใช้สีที่เป็นสีโทนอ่อนครับ เราเลือกวางตัวเตียงนะครับ แทนตรงตู้ built-in เก่าที่ตอนแรกมันอยู่ตรงบริเวณนี้ทุบออกนะครับ แล้วก็วางเตียงเข้าไปตรงนี้ พร้อมกันกับตรงข้ามเตียงก็มีตัวตู้เสื้อผ้าวางไว้ให้ด้วย ทีนี้เราไปดูในส่วนของห้อง Master Bedroom กันครับ พามาดูในส่วนของห้อง Master Bedroom นะครับ ซึ่งน่าจะเป็นจุดขายมากที่สุดสำหรับห้องที่ Waterford อันนี้ครับ ห้อง Grand Master Bedroom มีขนาดค่อนข้างจะใหญ่พอสมควรเลย พร้อมกันกับตัวช่องแสงที่ใหญ่บริเวณนี้นะครับทำให้แสงเนี่ยมันสาดมาถึง แล้วก็ห้องมันดูใหญ่ แล้วก็มันก็กว้างขึ้นอีกนะ เรายังคงเลือกใช้สีที่เป็นสีขาวประกอบกับงานแบบ Modern Classic แบบนี้เพื่อให้ห้องมาดูมี space มากขึ้น ตรงบริเวณนี้เนี่ยที่เป็น ครั้งแรกนะมันเป็นตัวตู้เสื้อผ้าเราทุบออกเลยนะนะครับ แล้วก็กั้นเป็นตัวแผงตัวนี้ขึ้นมาเพื่อให้มีลักษณะเป็นเหมือนกับ walk-in closet แบ่งในส่วนของโซนที่แต่งหน้าแต่งตัวนะครับ กับในส่วนที่เป็นห้องนอนตรงบริเวณนี้นะครับผมอ่าเดี๋ยวพามาให้ดูนิดนึงนะครับ เรากั้น ด้วยความ feeling ว่าเป็นตัวนี้นะครับอ่าใช้ตัวม่านแบบม่านโป่งกั้นนะครับ เพื่อให้มันดูเหมือนแบ่งสัดส่วนกันนิดนึง แล้วก็มีตู้เสื้อผ้าที่เราทำเป็น built-in ขึ้นมา ซึ่งห้องนี้เนี่ยอ่าก็ก็คงมี built-in จุดนี้จุดเดียวนะครับ เพื่อให้แบบประหยัดงบประมาณด้วยนะครับ แล้วก็ตรงข้ามกันก็จะเป็นในส่วนของตัวโต๊ะแต่งหน้าขึ้นมาแบบนี้นะครับ แล้วก็จะมีห้องน้ำนะ แล้วก็ในส่วนนี้นะครับก็จะเป็นวางเตียงได้ขนาดแบบหกฟุตเลยนะครับ พร้อมกันกับตัวโต๊ะทำงานตรงบริเวณตรงข้ามของปอด้วยนะครับ อันนี้คือจากประสบการณ์ส่วนตัวนะครับ แล้วก็เป็นความเห็นของปอล้วนๆนะครับสำหรับคอนโดเก่ามากๆแบบนี้นะครับ อายุแบบ สามสิบ ปี สามสิบห้า ปี สี่สิบ ปีนะครับ ความเห็นของปอคือปอคิดว่าเราควรจะรื้อแล้วก็ทำใหม่ทั้งหมดแบบประมาณนี้นะครับ เหตุผลเพราะว่านะครับข้อสำคัญคืออย่างแรกเรื่องไฟฟ้านะครับ ที่มักจะแบบใช้ไม่ค่อยได้แล้วนะครับ ถ้าเป็นคอนโดเก่ามากๆนะครับ แล้วก็ไฟฟ้าเนี่ยมันมักจะเหมือนกับอยู่ข้างบนเพดานซ่อนไปซ่อนมานะครับ ซึ่งจริงๆแล้วตาม step ในการทำใหม่เนี่ยคือเรารื้อฝ้าเปิดออกแล้วก็ซ่อนพวกงานระบบพวกนี้พอไฟฟ้าเนี่ยมันอยู่ด้านบนเนี่ยแล้วเราจะต้องไปจัดการตามมาทีหลังเนี่ยปอคิดว่ามันไม่ค่อยคุ้มค่าเท่าไหร่ถ้าเราจะเลือกเก็บพวกงานไฟฟ้าเอาไว้นะครับ อันดับแรกเนาะเรื่องงานไฟฟ้านะครับ อันดับที่สองนะครับในจะเป็นในส่วนของเรื่องแอร์นะครับสำหรับคอนโดเก่ามากๆเนี่ยแอร์มันมักจะเป็นแอร์ที่มันแขวนเพดาน แล้วมันก็จะใช้งานไม่ได้แล้วนะครับ ไม่ค่อยคุ้มค่าที่เราจะเหมือนซ่อมแล้วก็มาทำใหม่นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของแอร์เนี่ยเรามักจะถอดออกแล้วก็เปลี่ยนใหม่ พอเราถอดออกแล้วก็เปลี่ยนใหม่เนี่ยมันก็จะมีพวกงานระบบต่างๆนะครับที่มันไม่ได้มาทำมาเพื่อแบบ support ในส่วนของงานแอร์แขวนผนังแบบนี้นะครับ ก็ไม่พ้นนะครับที่เราจะต้องรื้อหลายอย่างนะครับ แล้วก็ทำใหม่ทำพวกงานระบบที่มันซ่อนพวกระบบแอร์ระบบไฟฟ้านะครับของตัวแอร์พวกนี้นะครับผมในส่วนสุดท้ายนะครับก็จะเป็นข้อที่สามนะครับในส่วนของครัวนั่นเองครับครัวนะครับถ้าครัวมันเก่าขนาดมากๆสามสิบปีเนี่ยปอคิดว่ามันใช้งานไม่ได้แล้วนะครับควรจะรื้อแล้วก็ทำใหม่นะครับให้มันดูแบบสะอาดมากขึ้นแล้วก็ดู fresh มากขึ้นครับและยิ่งถ้าคุณเนี่ยต้องการผู้เช่าที่เป็นคนเช่าแบบต่างประเทศนะครับครัวเก่าๆแบบนี้เนี่ยอาจจะดูไม่ค่อยเหมาะสมมากนะครับสำหรับ เราอยากจะอัพราคาค่าเช่าเพื่ออยากจะได้คนเช่าแบบต่างประเทศแบบนี้ครับผมก็ประมาณนี้นะครับสำหรับหน้างานการ renovate นะครับที่ Waterford Diamond นะครับผมก็เพื่อนๆคิดว่ายังไงนะครับถ้าสมมติว่าเราไปเจอคอนโดเก่าแบบสามสิบปีสามสิบห้าปีแบบนี้ จะรื้อแล้วทำใหม่หรือว่าจะเก็บเอาไว้บางส่วนครับยังไงก็ลองคอมเมนต์บอกปอแล้วกันนะครับวันนี้ลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย